พี่ยืมรถนั้นมา รอทั้งพี่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน นี่มาร้านราชาลวกจิ้มฮะร้านป๋ากบฮะ นัดกระเป๋าไว้จะซอยจุกันครับ ตอนตี 4นี่ฮะตั้งนาฬิกาปลุกมาเลยครับโอ้โหสดๆ นี่ครับป๋ากบสวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
ป๋ากบคนเดิมครับ ป๋า สดมากอ่ะดูดิ
ต้องไปซื้อเราต้องมาซื้อตอนตี 2ตี 3เนี่ยเนื้อสวย
รสชาติเป็นไงป๋าตับเนี่ย
ตับหวานตับหวาน มีชื่อว่าตับหวาน กินเนื้อมันหวาน
ตูนไม่เคยกินนะเคยเห็นในคลิปมาชอบดูเขากินกันจุ๊ตับจุ๊เนื้อ แต่ไม่เคยกินสักทีครับตับเนี่ยมันจะดึกดื่ในปากแน่เลยฮะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมป๋า
ดึกดื้อดึกดื้อใช่
ต้องกินกับผักเยอะ
ใครกินเฉาก๊วยสไตล์อย่างนั้นเลย
ๆโอ้ เฉาก๊วยเลยอ๋อสไตล์เฉาก๊วยเลยเหรอ
สไตล์เฉาก๊วยเลย
สดมากๆทุกคน เนื้อสีสวยนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะมีลาบใช่ไหมก้อยใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่
บาสดู
เอาใช่ไหม นี่ไหม
เอา
มันเป็นรสชาติยังไง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยป๋า
นี่แหละเขาเรียกว่าตับหวาน
คิดว่าจะเอาหลายชิ้นตกใจหมดป้าดนี่
มันติดชิ้นเดียว
<laughs> ตับหวานๆนะ ป๋าอื้อ โอ้ย นี่สุกฮะแบบสุก
พี่ต้องชิมหน่อยดิ ชิม
เนื้อตัวนี้
เป็นไร
แซ่บขาดนี่ขาดเค็มป่ะ
นั่นแหละว่าจะ
ถ้าเกิดถามตูนนะ <laughs> ขาดเค็ม
ใช่ดูกินเค็ม อืม
นิดหน่อยโอเคครับ แซ่บนะฮะ
เปรี้ยวนะพอแล้วเนาะ ไม่ต้องเปรี้ยวมากผมไม่เคยชอบเปรี้ยว
โอเค ใช่ นี่ครับ
ไป
สุกก็มีดิบก็มีฮะ
ไป จ้ะจะใส่จานก่อน
มาให้หนูใส่ให้ ป้าใส่แหละ เอาป้า เพราะว่าหนูถ่ายอยู่ <laughs> มาเด้อเขาเดี๋ยวฮ้อนๆจ้ำ แซ่บหลาย ตูนไม่ค่อยกินเนี่ยครับหลังๆมาก็จะกินนิดหน่อย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ดูอยู่ณขณะนี้จ้ะ สุดยอดครับ ลูกโดดลูกโดด
เออ
เสร็จแล้ว ลาบสุกฮะ ดูสีสัน ต่อมาก็จะดิบ
ถ่ายอะไรยังไม่เสร็จเลย
นี่ฮะใส่ตำปรุงแน่
พี่ตูนกินไปละ
นี่แบบเปรี้ยวครับ นิดหน่อยฮะ
ได้กล้าชิมไหมเนี่ย
ชิมได้โอ้โหตูนกินดูดิบอะ
เม็ดมันตก
เม็ด จะผม
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เด้อพ่อแม่พี่น้อง แซ่บ
เป็นบอลรถ พี่กบเป็นไหม
ไม่เป็นนะไอ้เรื่องนั้นนะ
พวกนี้
กลัวเค็มพี่ตูน มึงป้าใส่น้ำปลาสองรอบหรือเปล่าเมื่อกี้ จะเอามาตั้งไว้ตรงนี้ไงแล้ววันนี้ลืมไงเหยาะไปอีกกลัวมันใส่ไปแล้วไง
<laughs> ระวังเค็มเด้อป้า ซิมเหรอ
ขาดอะไร
จาง จางอ่ะ
จางเปรี้ยวจางเค็ม
จางเค็มจางเปรี้ยว มาเกต ครับ ป้าแหละต้องชิม ให้เกดมาชิมดิ
เออไม่กิน
<laughs> นี่ฮะ
จ้าไปแล้วนะคะ
จุ เป็นกำลังดับ
เปิดฮะ
ขอหวีผมยายไม่รู้
เป็นจังได นี่ฮะ
ไปกินเดี๋ยวมามา
โอ้ยวันนี้ป๋าจะโชว์ครับ มาร้านป๋านี่
มามามา
ตอนมาอยู่ ช่างสิรถป่านนี้มีการช่าง ตอนมาอยู่ ช่าง49แต่โอ้ไม่กล้าช่างเหมือนกัน เครียดเลยจ้ะ
อืม
ไม่อยากแบบ
ป๋าอื้มทุกคำ
ไม่ได้
นี่ฮะ
พี่เดี๋ยวเรากินบางทีละมันดังกรุบกรุบเลยได้ล่ะ
สดๆเลยฮะทุกคนมาเด้อโอ้โหมีแต่แนว เนื้อโลเท่าไหร่ป๋าซื้อมากี่บาทครับ
โล200
จุตอนตี 4เอาเนื้อหอมจัด จุตับ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดู
ใจได้แล้วก็จัด กินอีกอ่ะ
ไม่รู้ออกแบบเขียน
ทำอยากเด้อ
แล้วบอกอยากกินจุตับ
อืม
เอาก็กินแค่ก็กิน
อันนี้น้ำจิ้มหนูหอมนะฮะเอา
เด้งมาได้ มันจะออกทางเขา เอาจับ
โอ้ย กลัวนานแท้
ทำใจอยู่
เป็นจังได อ่ะป๋า อันนี้ป๋าชิมยังครับเนี่ย
ยังไม่ชิมเลยชิมได้เหรอ
ก้อยเนื้อดิบ โอ้มีตับพร้อม
คำโตๆเลย
โอ้ป๋าจะให้คำโตๆครับ ขาดอะไรป๋า ชิมสองรอบ
แซ่บแล้ว
แต่ว่า นี่ฮะ ขอลองชิ้นหนึ่งจุโอ้ยเนื้อแบบสดมาก
อันนี้ขมนี่ไม่ขม
โอ้ยนี่ฮะอันนี้ฮะ นี่ขมมาก ขนาดไม่ขมมากเนี่ย
ข้าวเหนียวเนี่ยหอมขมมาก
ของขมอยู่ ของปลาขมอยู่
เป็นไงคะครั้งแรก
กินจุครั้งแรก
เด่นนะเนี่ยเด่นนะเนี่ย เนี่ย
หิวเหรอ
กินลูกโดด โอ้แสบท้องเลยจีพอ
คำนึงอะติดใจ
จวด หาเสื้อหาเสื้อ
นี่ครับเดี๋ยวปิดคลิปแล้วครับ คำนี้
หาตอนหน่อยกันแป๊บนึงแป๊บนึง กลิ่นอันนี้มันหยาบ
หวานมากอ่ะแต่ว่ามันเด่นที่น้ำจิ้มแจ่วขม โอ้เลือกหลายเหมือนกันหลายทุกชิ้นนะครับ
เนื้อสดๆเลย
สดอีหลี
กินดิ
รอ ไปแล้วครับทุกคนอันนี้ตุ้มก็กิน 2-3 ชิ้นฮะ มาแซ่บๆครับร้านปักกบฮะ ซอยจุตอนตี 4ตอนนี้ก็ประมาณ ตี 5แล้วค่ะ นานๆทีครับผม ป๋าไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ
ครับถ้าเกิดอยากมาร้านป๋ากบกินได้ไหมครับเนี่ยจุเนี่ยมีไหมฮะถ้าเกิดมีคนอยากมา จะมาประมาณตี 3ตี 4ตี 5นะครับ <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ